ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่องบันเทิง channel นะครับ โดยอุเทนภักดีใสศิลปินช้างเผือกนะครับ ขอบคุณสำหรับกดเป็นเพื่อนเป็นมิตร กด Subscribe นะครับ กดติดตามขอบคุณมากนะครับ นี่วันนี้ก็เรามีข้าวผัดให้เจ้าหลงนะครับ ยังร้อนอยู่นะครับ มันยังร้อนอยู่เนาะนะครับ เราผัดแบบบ้านๆไม่มีหัวอาหารให้กินนะครับ เจ้าหลงมาแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ข้าวร้อนๆไอร้อนๆเลยครับ ข้าวผัดไข่ใส่แหนมนะครับ มาดูด้วยมันมันร้อนกับมันมันเริ่มเย็นแล้วแหละ เริ่มเย็นแล้วนี่นะครับ ก็กินเดี๋ยวมาเนี่ยพ่อขยำให้ไหมเนี่ยมันนั่นรู้สึกมันมีไอร้อนอยู่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีไอร้อนอยู่ งับมือพ่อนะขอบคุณนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องบันเทิง channel ถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ เป็นข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดไข่ใส่แหนมนะครับ อย่างดี ก็คนกินด้วยนะครับ ครับนี่ก็เหลือไว้นี่เอาไว้คนทานนะครับเอาไว้คนทานก็แบ่งให้หมานะครับ ลูกชายก็กินด้วยนะครับไปไปกล้องหน่อยเร็วเขาอายกล้องโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ลูกชายกินข้าวแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าที่หนองบัวลำพูอำเภอนากลางนะครับเดี๋ยวจะหลงแป๊บเดียวออกมาแป๊บเดียวหมดแล้วมั้งอร่อยไหมอร่อยครับป้าอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยเออแล้วก็ให้กินดูท้องเขาดิอ้วนขนาดไหน <laughs> ก็เราไม่ต้องใช้หัวอาหารเราใช้ก็อาหารบ้านๆเรานี่แหละครับ ขอบคุณครับพ่อกินแค่นี้พอแล้วกินเยอะได้อ้วนขี้เกียจอุ้มนะครับ คลิปนี้ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ บรรยากาศที่หนองบัวลำพูยามเช้านะครับ ยอดนะครับ ก็ติดชีวิตเจ้าหลงนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ จะอ้วนกันไหนนะครับโอ้อ้วนแล้วนะฮะอ้วนมากเลยนะฮะสำหรับผู้ติดตามมาไม่สนใจแล้วอิ่มแล้วอ่ะกินอีกไหมอ่ะอิ่มแล้วไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้วอิ่มแล้วไม่ดีกว่าไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าอ่ะเขาไม่สนใจแล้วแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีกันนะครับสวัสดีครับ หลงสวัสดี ครับครับครับไปขี้ไปเยี่ยวกันนะ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ